สวัสดีครับผม ถ้าเกิดวันนี้คุณดูวิดีโอนี้อยู่แสดงว่าคุณกำลังมีปัญหากับไฟดวงหนึ่งในรถ Benz ของคุณนะครับ ไฟดวงนี้เนี่ยเป็นไฟที่หลอกหลอนคนเล่นรถ Benz ยุค เก้าสิบ มาอย่างมากเลยนะฮะ นั่นก็คือไฟที่ขึ้นอยู่ที่หน้าปัดว่า ASR นั่นเองหรือว่า Anti Slip Regulation Mercedes-Benz เนี่ยออกแบบไฟดวงนี้มาเพื่อที่จะบอกว่าระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยได้ช่วยคุณทำงานเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยในการควบคุมการทรงตัวของรถของคุณนั่นเองนะครับผม เป็นระบบคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆเลยนะฮะที่ Mercedes-Benz นั้นคิดค้นขึ้นมา แต่ปัญหาก็มีอยู่ที่ว่ารถ Benz ของเราเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะรุ่นของผมเนี่ย W หนึ่งสี่ศูนย์ หกร้อย SEL ตัวนี้ระบบคอมพิวเตอร์มันเยอะมาก แล้วไฟดวงนี้จริงๆแล้วลิงก์อยู่กับปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ถ้าไฟดวงนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย ต้นตอของสาเหตุเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ คือไฟ ASR เนี่ยไม่ว่าอะไรมันก็โชว์ได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นล้อหมุนไม่เท่ากัน ระบบเบรกบกพร่อง ออกตัวแรงเกินไป Idle Speed สกปรก โอ้ กล่อง อี ซี ยู เสีย จริงๆแล้วเราสามารถใช้ Diagnostic Tool อย่างเช่น Star Computer นะครับของรถ Benz เนี่ยเข้าไปเสียบที่ตัว อี ซี ยู ของรถเรา เราก็จับได้ว่ามันขึ้นโค้ดฟ้องอะไร เพื่อที่จะระบุสาเหตุของ ASR ให้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ เอาเริ่มต้นก่อนอาการมันเป็นยังไงนะครับ ไฟ ASR เมื่อมันขึ้นเนี่ย มันจะเข้าสู่ Limp to Home Mode หรือว่า Limp Mode นั่นเองถ้าเราเรียกง่ายๆ อะไรคือ Limp Mode Limp Mode ก็คือระบบเหมือน Safe Mode นะครับ คือคุณไม่สามารถเร่งเครื่องได้แรง แรงเครื่องตัดหายไป คันเร่งแข็งขึ้น ประเด็นเดียวเลยคือ Limp Mode คือว่าหลังจากรถมาเร็วแล้วปุ๊บ เกิดเสียหลักโน้นนี้นั้น มันจะไม่เร็วไปกว่าเดิม มันจะช้าลงไปกว่าเดิม และช้าลงไปเยอะมาก Limp Mode เนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย ผมนะครับ รถผม หกร้อย SEL มันจะสามารถเร่งได้ช้ามาก คือเหยียบให้เต็มยังไงรถมันก็จะแบบ สี่สิบ หกสิบ ปืดแปดสิบแล้วเว้ยอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ คือมันช้ามากเลยนะฮะ นั่นน่ะแหละ คือระบบ ASR เข้ามาช่วย แต่ว่ามันขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ รถของผมที่ได้มาเนี่ย ซ่อมไปแล้ว ซ่อมไปแล้วก็นึกว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อยสมบูรณ์ใช่ไหมครับ แต่อย่าไว้ใจกับรถเก่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ คือซ่อมไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย วันดีคืนดี ปุ๊บ ไฟนี้ขึ้นมาเนี่ย วิธีแก้ทางเดียวเลยครับ คือชิดซ้ายเข้าที่จอด ดับเครื่องรถยนต์ แล้วก็สตาร์ทมันใหม่ ไฟก็จะหายไป แล้วผมก็สามารถที่จะขับรถไปได้ต่อ ถ้าวันนั้นโชคดีไฟ ASR ก็จะไม่กลับมาหลอกหลอนผมอีกนะครับ แต่วันไหนที่โชคไม่ดีเนี่ย ไฟ ASR ก็จะขึ้นมาเป็นครั้งที่สอง เป็นครั้งที่สาม เป็นครั้งที่สี่ นะครับ ดับเครื่องดับไปดับมาสตาร์ทอยู่นะฮะ มันก็ไม่ คือมันมันก็โหดร้ายตรงที่มันรำคาญแค่นั้นเองนะฮะถ้ามันไม่มีอย่างนี้มันก็ดีถูกต้องไหมครับผม ในช่วงจังหวะที่ผมขับไปพะเยาเนี่ยขาขึ้นไปเนี่ยไฟ ASR ขึ้นประมาณสอง สองรอบ แล้วจะเกิดขึ้นในช่วงลอยตัวเบาๆนะครับลอยตัวอยู่แค่ประมาณสัก ยี่สิบ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยไฟ ASR ของผมนะครับมันจะโชว์ขึ้นมา ไม่รู้สาเหตุนะครับแล้วก็เข้าข้างทางแล้วก็ดับรถสตาร์ทใหม่แล้วมันก็จะไปได้ นี่คืออาการของไฟ ASR ของผมนะครับจนถึงเดือนธันวาคมนี้นะฮะหลังจากที่ผมบำรุงรถคันนี้ผ่านไปประมาณหกเดือนนะครับก็เอาเป็นว่ามันก็สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆเอาอย่างนี้ดีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไฟ ASR เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ from time to time นะครับผมบางวันก็ไม่ขึ้นบางวันก็ขึ้นมาทีนี้เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกาและเข้าสู่ธันวาเนี่ยผมไม่รู้ว่าอากาศมันหนาวหรือมันมันมันเริ่มจะรวนมากกว่าเดิมอะไรก็แล้วแต่นะครับมันขึ้นมาบ่อยกว่าเดิมคือแบบวันหนึ่งเนี่ยจะใช้รถทีเนี่ยไม่รู้ต้องจอดข้างทางกี่ครั้งหรือไม่ก็ต้องขับไปทั้งไฟ ASR โชว์แล้วก็ขับแบบช้าๆไปนะครับซึ่งมันน่ารำคาญมากเลยนะครับคือไม่ใช่ว่าผมไม่หาข้อมูลนะฮะคือก็ถามช่างบอยนะครับช่างประจำของผมเนี่ยว่าเฮ้ย มันเป็นที่อะไรได้นะครับช่างบอยเองเนี่ยก็ฟันธงมาเลยว่าโค้ดของผมเนี่ย เอ็น สี่สิบห้า แอล อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะแต่มัน สี่ห้าสี่ห้า อะไรเนี่ยแหละที่มันขึ้นฟ้องในสตาร์เนี่ยมันเกี่ยวกับ idle speed ช่างบอยเป็นคนบอกนะครับผมพยายาม Google โค้ดนี้ดูเนี่ยไม่เจอไม่เจอข้อมูลเลยว่าเฮ้ย มันคืออะไรแล้วมันต้องเปลี่ยนอะไรใช่ไหมครับคือ ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อช่างอะนะเพราะว่าเฮ้ยก็อยากที่จะทำอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ idle speed อะเพราะว่าเครื่อง วี สิบสอง เนี่ยมันมีอยู่สองตัวมีซ้ายตัวและขวาตัวใช่ไหมครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าถ้าโดนก็โดนสองตัวไงแล้วมันก็จะเป็นค่าซ่อมที่ผมกลัวว่ามันจะอลังการนะฮะตอนแรกคือช่างบอยเนี่ยฟันธงว่ามันเป็นที่ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับหรือว่า throttle body อ่าเอาไว้เปิดปิดอากาศเข้าเนี่ยแหละนะครับ ก็ได้เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มเนี่ยแหละครับแบ่งปันอะไหล่มานะครับถ้าใครอยากรู้ราคานะผมจะบอกให้ว่า throttle body ตัวนี้หรือว่าลิ้นปีกผีเสื้อผมได้มาในราคาพิเศษมากได้มาในราคาคู่ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในราคาตลาดมันอาจจะคุณอาจจะได้ถูกกว่านั้นก็ได้นะฮะแต่ว่าราคาตลาดมันจะป้วนเปี้ยนอยู่ตัวละหมื่น หมื่นห้า ถ้าไม่ใช่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น นะครับมันก็แล้วแต่จังหวะด้วยนะฮะ แต่ว่าราคาเบิกใหม่เนี่ยลิ้นปีกผีเสื้อเท่าไหร่รู้ไหมครับผมจะบอกให้ ได้ยินมาว่ามันคือ สี่พัน ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณข้างละ แสนสองหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเบิกใหม่นะฮะแต่ว่าผมไม่คงไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับมันคงจะสิ้นเปลืองไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ายืมอะไหล่เพื่อนมาเพื่อจะลองเสียบก่อน ผมบอกเลยครับช่างบอยวันที่สี่ธันวาคมบอกเฮ้ยช่างมันไม่ไหวแล้วว่ะมันมันเรื้อรังมากแล้วเนี่ยมันดับบ่อยมากเลยมันต้องดับรถข้างทางอย่างเงี้ยพาลูกพาเมียนั่งรถไปก็แบบเมียก็ถามเอ้ยจอดรถทำไมอีกอะอ่ะก็โทรบอกช่างบอยเลยช่างบอย ผมอะทนไม่ไหวแล้วช่างบอยรบกวนขอคิวหน่อยครับวันอาทิตย์ที่ห้าวันพ่อเลยครับ บอกช่างจัดให้ผมหน่อยช่างบอยบอก พี่ซีเดี๋ยววันที่ห้าผมขอเคลียร์รถลูกค้าสองคันนะวันที่หกวันจันทร์ซึ่งเป็นวันหยุดชดเชยพี่ซีเนี่ยเข้ามาได้เลยสิบโมง สิบโมงผมแบบเก้าโมงครึ่งไปเลยครับปุ๊บอู่ช่างบอยนะฮะส่งยิ้มให้ช่างบอยแป๊บหนึ่งแล้วก็ยกกล่องอะไหล่ให้ปุ๊บเป็นลิ้นปีกผีเสื้อจำนวนสองตัวด้านซ้ายและด้านขวาตรงรุ่นลิ้นปีกผีเสื้อตัวนี้มีรุ่นปลั๊กเล็กและปลั๊กใหญ่นะครับ ปลั๊กใหญ่เนี่ยเป็นรุ่นของผม เอส อี แอล ตัวแรกปี เก้าสิบสอง ถึงปี เก้าสิบห้า หลังจากนั้นมันจะเปลี่ยนปลั๊กครับเป็นปลั๊กเล็กนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพลาดเหมือนผมผมผมมีอะไหล่อะเอางี้ดีกว่าแต่ว่าผมมีอะไหล่ปลั๊กเล็กนะฮะมันก็ใช้ด้วยกันไม่ได้ต้องโมนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเอาเป็นว่าผมหาอะไหล่มาได้แล้วกันเราไปให้ช่างบอยจัดการให้ช่างบอย ใจเย็นมากครับกับลูกน้องช่างบอยครับใช้เวลาจัดการให้ผมเนี่ยอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งถอดลิ้นปีกผีเสื้อด้านซ้ายนะครับก็อาจจะถอดได้เนี่ยต้องถอดกรองอากาศไล่ไป Airflow Sensor ไล่ไปท่อยางไล่ไปไอ้ตัว Throttle Body ซึ่งแบบอุ้ยนานมากเอ่อครึ่งชั่วโมงอ่ะก็จะถอดเอ่อลิ้นปีกผีเสื้อได้เอาอย่างนี้ดีกว่าต่อข้างนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ เอ่อด้วยพื้นที่ที่มันคับแคบอะเนาะมันก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วหลังจากนั้นก็ไปสู่ข้างที่สองพอลองเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยสตาร์ทรถบุ้มเราก็ลองเลยครับและสิ่งที่ผมคาดไว้มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือว่าผมรักษาอาการ ASR หายแล้วเหยียบยังไงเหยียบเร่งเหยียบเบาเหยียบแรงเบรกเบรกเหยียบเหยียบอัดปูด บนเส้นถนนเกษตรนวมินทร์รถไม่มีไฟ ASR ขึ้น ผมเนี่ยดีใจมากในใจนะครับผมว่าแจ็คพอตละกูกูซ่อมได้แล้วสักทีหนึ่งนะครับผมหาใน Google ก็ไม่มีไอ้โค้ดนี่มันคืออะไรวะเนี่ยช่างบอยก็บอกเฮ้ยพี่ซี มันคือลิ้นปีกผีเสื้อ นะครับมันอาการเนี้ยลิ้นปีกผีเสื้อนี่ ก็คือผมก็พยายามจะพิสูจน์นะว่า จริงเหรอวะ ใช่เหรอวะอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือนึกในใจนะครับแต่ว่า ก็ลองวัดดวงดูได้อะไรมาดีที่แบบยืมเข้ามาลองกะใส่ก่อนได้อะว่ามันใส่ได้แล้วมันหายหรือเปล่านะครับก็เลยสรุปแบบเฮ้ยต้องยกเครดิตให้ช่างอะคือเหมือนหมอเดาอาการถูกอะว่าคุณเป็นอะไรอยู่เออแล้วมันแบบทำแบบนี้แล้วมันจะหายนะครับแล้วเชื่อหมอแล้วมันหายอะเออคือมันแบบ มันต้องอย่างนี้นี่นะครับผมก็อันนี้ผมต้องยกเครดิตให้ช่างบอยแล้วขอบคุณมากเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าสรุปเลยนะครับ อาการ ASR เกิดขึ้นได้หลากหลายปัจจัยมาก คุณต้องไปดูปัจจัยของคุณว่าเพราะอะไรไฟ ASR ของคุณขึ้น ในกรณีของผมนั่นก็คือลิ้นปีกผีเสื้อหรือ throttle body นั่นเองที่สายไฟมันอาจจะกรอบวงจรอาจจะเสื่อม สายไฟขาดในลายปริ้นหาย เซ็นเซอร์ข้างในมันเสีย อะไรก็ไม่รู้แต่เปลี่ยน throttle body ลิ้นปีกผีเสื้อ หายเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเองก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าอาการของคุณที่เป็น ASR เกิดจาก switching หรือเปล่ากล่อง อี ซี ยู หรือเปล่า สายไฟส่วนอื่นหรือเปล่า เซ็นเซอร์ที่ล้อหรือเปล่า เซ็นเซอร์เบรกหรือเปล่า หรือ อะไรร้อยแปดพันเก้าที่ Mercedes-Benz คิดเอาไว้ว่าเพื่อความปลอดภัย ให้ไฟไม่ขึ้นดีกว่าตอนที่คุณขับอยู่อย่างนี้นะครับผม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่า ใครไม่มีไฟนี้ขึ้นก็โชคดีไปนะครับ ก็หวังว่าประสบการณ์ของผมครั้งนี้น่าจะเป็นอะไรที่จะทำให้เป็นลายแทงให้คุณได้ซ่อมรถคุณได้ตรงจุดได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปวิดีโอนี้ของผมด้วยนะครับ แล้วอย่างไรเจอกันตอนหน้ากับ Fix My W หนึ่งสองหก นะครับ สวัสดีครับ